เนี่ยนะเอามาใส่ไว้ในกระทรวงต่างๆและคุณอภิสิทธิ์ก็ทำ พอมา พรรค เพื่อไทยคุณยิ่งลักษณ์ก็ทำนะฮะเอาคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถเนี่ย แล้วที่งี่เง่าที่สุดเลยคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นี่โอ้โห ต้องเอาหน้าซุกแผ่นดิน
เขาจบนอกนะครับเนี่ย
นั่นที่เป็นด็อกเตอร์ได้ไง
ครับ
ด็อกเตอร์ หรือจะพูด yes no okay โคคาโคล่าอย่างที่คุณสนธิว่า เมื่อนิติบัญญัติเราไม่เชื่ออยู่แล้วบริหารเราก็ไม่เชื่อ
ก็เหลือ
เดิมนั้นเราเหลือตุลาการให้เราพึ่งพิงบอกว่าศาลเป็นที่พึ่งสุดท้าย เดิมศาลอุดรเนี่ยเคยไม่ให้เสื้อแดงซึ่งเผานะฮะเผาศาลากลางนะ ไม่ได้เผาบ้านพ่อบ้านแม่มันเองนะฮะเผาศาลากลางซึ่งเป็น สาธารณสมบัติของแผ่นดินเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด
จังหวัด
เผาแล้วยืนดูตบมือด้วยนะครับไม่ใช่ว่ารอบเผาแล้วหนี
เย้ ตำรวจยืนอยู่รอบเลยตำรวจยืนอยู่รอบเลยไม่จับนะทหารยืนอยู่รอบเลย
เชียร์เลย อ่า
ไม่จับ พอต่อมาเนี่ยเขาก็ดำเนินคดีกันก็ไปเอารูปถ่าย ว่าใครเผาใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรก็มีรูปจากวิดีโอของผู้สื่อข่าว
ทุกสำนักอ่ะ
ทุกสำนัก
ครับ
ก็ไปจับไอ้พวกเวรพวกนี้ได้ จับได้ก็เอาไปขังเขาไว้ ยื่นคำร้องครั้งแรกขอประกันศาลไม่ให้ประกันอ้างเหตุว่า เมื่อให้ประกันแล้วจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานมีพฤติการจะหลบหนีและโทษที่กระทำนั้นเป็นโทษที่มีความรุนแรง โทษร้ายแรงนะฮะไม่ให้ประกัน ต่อมาพวกนี้ก็ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็เห็นด้วย
กับศาลชั้นต้น
กับศาลชั้นต้นไม่อนุญาต
ไม่ให้ประกัน
ด้วยเหตุผลเดียวกัน
ด้วยเหตุผลเดียวกัน
ครับ
และประกอบกับขณะนั้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการขอประกัน
ประกันตัว
เมื่อศาลอุทธรณ์ไม่ให้มันก็จบ นะฮะต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าศาลถ้าคดีอยู่ศาลชั้นต้น
และ
ยื่นประกันต่อศาลชั้นต้นศาลไม่ให้เมื่อศาลอุทธรณ์ตัดสินตุ้มถึงที่สุดห้ามฎีกา
ครับ
แต่ถ้าคดีอยู่ศาลอุทธรณ์ยื่นประกันต่อศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ไม่ให้สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ที่ศาลฎีกา
ศาลฎีกา
นะฮะ แต่คดีที่อุดรมันเป็นคดีของศาลชั้นต้นกรณีเผา ศาลากลางและก็สถานที่ราชการ แล้วก็ NBT อะไรต่างๆด้วยเนี่ยนะฮะ เมื่อยื่นประกันไปแล้วศาลชั้นต้นไม่ให้ศาลอุทธรณ์ไม่ให้ก็จบต่อมาจะยื่นใหม่ก็ได้อีกฮะคุณยื่นใหม่ได้ถ้ามีพฤติการใหม่ เช่นว่า จะไม่ไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานและมีพฤติการอะไรเปลี่ยนแปลงทางคดีศาลก็อาจจะแก้คำสั่งนั้นอันนี้เป็นไปตามวิธีพิจารณาความ ซึ่งเป็นกฎหมายมันก็ยุติธรรมอยู่แล้วถ้ามีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่ง
ครับ
ก็สามารถเปลี่ยนแปลงคำสั่งได้
ครับ
แต่เหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งนั้นมันต้องเป็นเหตุในเชิงคดี ว่าพฤติกรรมของจำเลยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปไหมหรือสืบพยานมันเป็นอะไรแล้ว
ไม่ใช่เพราะเปลี่ยนรัฐบาล
ไม่ใช่
แต่พอเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยมัน มันน่าช้ำใจจริงๆเนี่ยมันน่าช้ำใจจริงๆนี่มาเปลี่ยนเพราะว่าเปลี่ยนรัฐบาล
แต่ศาลท่านให้
ศาลจะว่ายังไงก็ช่างศาลเถอะ ประชาชนเขามองว่าท่านเปลี่ยนเพราะเปลี่ยนรัฐบาล แล้วมันเปลี่ยนอุดรมันเปลี่ยนขอนแก่นมันมามินบุรีแล้วมันมุ่งมาหน้ามาศาลอาญาซึ่งเป็นศาลหลักแหละ
ยาแล้ว
ศาลหลักของประเทศชาติก็คือศาลอาญาที่ถนนรัชดา พวกนี้ก็ ตั้งแต่ประกันตัวคุณจตุพรแล้ว เวลาเขาจะประกันทีเนี่ยเขาก็จะจัดงานนิทรรศการเปิดท้ายขายของฮะจัดตลาดนัดหน้าศาลนะฮะขายเสื้อแดงมือตบเท้าตบอะไรเขาเนี่ยนะ เต็มไปหมดเลย แล้วเอาคนไปกดดันศาล ของคุณจตุพรเนี่ยผมไปเนี่ยผมต้องหลบไอ้พวกเวรนี่ทุกทีฮะเพราะถ้ามันเจอผมมันตะโกนด่าผมเลยไม่ค่อยรักมันเท่าไหร่มันก็ไม่รักผม ผมก็หนีไปขึ้นประตูอื่น ก็ไปกดดันศาล ศาลก็ไม่ให้เรื่อยมาจนครั้งต่อมาเขาได้เป็นสส ศาลก็ให้ไปรายงานตัวไอ้นั่นก็ยังฟังอยู่พอมีเหตุผลก็คือว่าโอเค
เป็นสส
ในเมื่อคุณเป็นสสแล้ว นะฮะศาลจะใช้อำนาจตุลาการไป กีดกันไม่ให้เขาทำหน้าที่นิติบัญญัติเนี่ยไม่ได้ก็ปล่อยไปก็มีเหตุผลในการให้ประกันตัวไป แต่คนอื่นล่ะ คนอื่นที่ไม่ได้เข้าสู่สภาเนี่ย พอพวกแดงเนี่ยเขาได้มาครองบ้านครองเมืองคุณยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายก คุณทักษิณก็บินมาเขมรบินไปญี่ปุ่น
ปุ่น
ข่าวของคุณทักษิณผมว่ามากกว่าคุณยิ่งลักษณ์อีกนะชิงการนำไปแล้วนะ ในขณะเดียวกันเสื้อแดงก็บอกว่ามันต้องเอาพวกแดงของพวกมันเนี่ยออกมาจากศาลทั่วประเทศ
ครับ
เมื่อประกาศแล้วก็ลงมือทำแต่เดิมเนี่ย เดิม เขาก็มีสสอยู่แล้ว ก็ไม่ได้เอาสสมา
สสแปลมา
คราวนี้เอาสสมาประกันจังหวัดละ6คนจังหวัดละ9คนจังหวัดละ10คน การเอาสสซึ่งอยู่ฝ่ายนิติบัญญัติมาประกันในศาลเนี่ยมันเป็นเชิงสัญลักษณ์นะ
ครับ
ให้เห็นว่าเฮ้ยฉันจะเอาพวกนิติบัญญัติของฉันเนี่ย
เข้ามาก้าวก่ายตุลาการการแล้ว
ไป ก้าวก่ายตุลาการไปกดดันว่าศาลจะให้ประกันไหม ใช่ไหมฮะ
ครับ
เช่น ใช้คำว่าทักษิณมหาราชอะไรเงี้ยแต่เขียนว่าราษฎรอะไรเงี้ยคือพวกนี้เนี่ยจะชำนาญในพวกนี้ เชิงสัญลักษณ์ว่าราชประสงค์เนี่ยกูจะเผาเสียเงี้ยนะ นี่เขาชอบเล่นเชิงสัญลักษณ์
ครับ ครับ
การที่มากดดันแล้วก็ศาลก็จำต้องให้ประกันตัวไปอย่างที่ศาลอุดรเนี่ย